เอาบ่
ปู่เคยฝันแม่นบ่คะ
ข้อยก็ว่าไข่เติบอยู่เลย
ปู่เคยฝันแม่นบ่ บ่
ข้อยก็ว่าไข่เติบอยู่เลยเติบ
อ๋อบ่แม่ ค่ะ
นี่นะคือ หวยเจ้าแปลเป็นมาหวยนี่
ท่านฝันกับแปลเป็นเพราะใดคะ
บ่อันหวยนี่ไหม หอหีบ
อ๋อ
บ่แหวน
ค่ะ
ยอยักษ์นี่แปลหวยแปลหอหีบนี่
อ๋อ
แปลว่าหยัง
เคยได้อ่านอยู่
บ่
หอหีบแปลว่าหยัง
หายนะ
หอหีบแปลว่าหายนะ
หา
หายนะ
หายนะบ่แหวนแปลว่า วอดวาย
วอดวาย
เออยอยักษ์แปลว่ายับเยิน
นั่นล่ะ
เออนะเอาบอกไปกันเลยโอ้ย
แปลหวยให้ติ
เอออัน แต่ว่าแท็กซี่แม่นบ่แม่นนั้นมันฝันจังซี่ ฝันว่าท่านก็ฝันที่แรกกันเรียกออก3 4 5มื้อนะฝันนะ แม่น
ค่ะ
มันแม่นเพราะว่าตั้งแต่ข่อย บวชมาเนี่ยข่อยว่า
ฝันตรงหมด
บุญกุศลหลายที่สุดก็คือนั่งสมาธิภาวนาเนาะ
ค่ะ
เฮ็ดจิตให้สงบเฮาก็มานั่งเฮามาฝันว่า มอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
มาพวกครับ
แล้วครับตำรวจขี่สามคน
อ๋อ
ตำรวจขี่สามคนนะ
ว่าอันเนี้ย
ค่ะ
แต่หมวกก็เพียงกันคนก็เท่ากัน
อ๋อ
นะ
บักหลานเจ้า
มอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง อาขี่เฮาเจ้าของผัดถือขวดเราอยู่เลยเจ้าของ
อ๋อ
ถือขวดเราขวดเราผัดถือขวดเราขวดเราแตกขวดเราผ้าครึ่ง
ค่ะ
ถือขวดเราอยู่เขาแล่นหนีรถตำรวจนะยาน
บัว
อ๋อ
แล่นหนีรถตำรวจตำรวจจะมาจับ
เอาธรรมดา
ก็ หมดเท่านั้นเหรอไม่ สิแปลเป็นยังไงจะว่า
อ๋อฝันเท่านั้นบ่ได้ฝันเป็น ดีอันนั้นอันนี้มาให้ฝัน
เออ ฝัน เอาบอกฝันอะไรกันคืนต่อมากับฝันเห็นไข่น้อยนี่ก้อนนี่สามไข่
อ๋อ
พอไข่ไม่ถวายสามไข่ไข่น้อย
โอ้นั่นแหละก็สิแปลเป็นเลขคันฝันว่าตำรวจมาจับจักสิแปลอิหยังล่ะ
นะ นั่นละ หมดตำรวจมาจับตำรวจทำ
มาสามคน
อย่าลืมนะว่า มอไซค์สองล้ออย่าลืมนะ
อ๋อมอเตอร์ไซค์สองล้อ
มอไซค์มีสองล้อเลย
มีสอง
มอไซค์เนี่ยแปลมอไซค์สอง
ค่ะ
ไส้กับสี่แล้วตำรวจก็สามคน
อ๋อ อ๋อไซค์ก็สี่ตำรวจสามคน
เออ
ตีจังซี่
สอง
สองสี่สามแล้วขอตีพวก
สองสี่สามว่ะ
สองสี่สาม
หมู่
อ๋อ
สองสี่สามสามสี่แต่ว่า
ต้องตี
ตีเพิ่นตีว่าเป็นเนาะ
พอตีว่าเป็น
ต้องตีไปให้ละเอียดเลยดิ
เออแต่ว่าตำรวจหัวตำรวจ
มือไว้
หัวสามคนมันหัวหมวกเขาเพียงกันเลยนะ
หัวเพียงกัน
มันถือว่าเป็นหาหาบ่เนาะ
กูว่าบ่ได้ก่อว่าหาเงินก่อน
หัวเพียงกัน
5 6บ่
หัวเพียงกันน่ะนะ
หัวเพียงกันก็สิสามหาละมั้ง
หัวหมวกตำรวจหัวเพียงกันพยายามมันเป่า
ตำรวจ ตำรวจก็สาม
เพราะว่า เออเพราะว่า
สองสามห้าว่ะ
เพราะว่าตำรวจกับตัวท่อกันเขาก็เลย
อ๋อค่ะ
เที่ยงกันเลย11
นะ
อืม
มัน11เลยมันสามคน
สามคน
แต่เมื่อวานนี่ปู่บันตีให้อัน
แล้ว
นั่นแต่ว่าลงคลิปอยู่มันสะดุด ปู่บันตี 95 96บอก
อัน แล้วพัดมา ตัวนี้มันจะเป็นหันฝันที่แรกมันเป็นเลขของอันตัวนี้มันเป็นอะไรคือเขาถูขวดเหล้าอยู่นะ
เออ
ถูขวดเหล้าอยู่
อันนั้นเป็นบนเป็นล่าง
ถูขวด
อ๋อ
พระเนี่ยเป็นเจ็ดเป็นแปดเด้
อ๋อ
ขวดเป็นเก้าเด้
อ๋อ
ขวดเป็นเก้านะ
โอ้ตีให้ละเอียดปานนั้นเนาะ
มันก็เลยตีว่าโอ้
79 89
เป็น 09ก็ได้เป็น89ก็ได้นะเพราะว่านะ
อ๋อค่ะ
ก็เลยว่าโอ้ เดี๋ยวมันแรกก็จักดอกมันแรกใกล้มือกันมันแรกเนี่ยเมื่อคืนนี่เขาอยู่แต่มันบอกเขาบ่ติด
อืม
ขึ้นติดขึ้นบ่ติดนะ
คันใกล้มื้อก็สิฝันแม่นอยู่เนาะผู้ใดก็ได้เนาะ
ใกล้มือก็สิฟันแม่น
ฝันแม่นใกล้มื้อใกล้มื้อเลขออกก็สิฝันน่ะเนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
นั่นละใกล้มือมันออกถึงฟันดีแม่นเนี่ยมือมันออก
อ๋อแฮ่งสิฝันแม่นติ
นะแม่นมือมันออกแม่น
อัน
แต่ว่า มัน
อันนั้นเด้
เฮาตีไปอยากเป็นนะ
ฝันว่าเขาเอาไข่มาให้สามหน่วยนี่แหละสิเป็นเลข
ไข่น้อยๆสามน้อยไข่ขาวๆนี่นะเขานี่ก้อยเลย
ค่ะ อ๋ออ๋อเท่านิ้วก้อยสามอัน
สามอัน เออ
ไข่น้อยๆ
แต่ที่ตีแบบไหนน้องตีตามปู่ว่าละ2
ไข่
2 3 4บ่
ขอยตีเป็น2 4 3 2 3 4ครับไอ้
2 4 3
ครับอัน ถือขวดเราอยู่ก็เป็น 1991
กับ0 ยังก็ ค่ะ 1991
อ๋อ 19
0990ขอยตี
อืม
ขอยตีหวา
0990 ค่ะ
อ๋อ
มาขอย
ปู่เพิ่น
199
ตียังไงมาถึงก็คือ
ค่ะ
เขาตี
1990เนาะ
ค่ะ
นั่นล่ะ
ก็0990 1991เนาะกับ2 4 3 ซ้ำนี่ก็ได้เนาะปู่เนาะ
เขา ขวดมันแตกมันเป็นแสก กันกับคอยตีเป็น
อืม
1991 9229คอยตีไปแบบนั้นนะคอยตี
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่า
91 19 92 29
แล้วเวลามันออกตีง่ายๆเนาะ
ค่ะ
แม่นอยู่ค่ะ
ถูกปานยัง
โอ้ย
ตีถือกว่านี้ค่ะมันออกแล้ว
แปลถูกปานยัง
เวลามันออกแล้วก็ตีโอ้ตีง่ายๆเนี่ยก็มันเป็นสี
นะฮะ
ไข่น้อยๆสามหน่วยก็สิเป็นสามล่ะปู่30น่ะ
เนาะ ไข่ ไข่หน่อย
ผู้ใดเอามาให้ผู้หญิงผู้ชายผู้เฒ่า
แต่บ่เห็นคน เขามาถือไปให้
อ๋อรู้แต่ว่าเขามาถวาย
ใครเขามาถวาย
ถวายปู่ปู่ก็สิเป็น39หรือว่า039
เออมันก็ตีไปจังซั่นน่ะเนาะ
เนาะ
ไข่
ไข่ก็เป็น0 3ก็เป็น 3
90 91 92 93ไปนี่เนาะ
ปู่ก็เป็น 9 039ล่ะปู่
เอาเป็นว่าคลิปนี้
แต่ว่า
กดไลค์กดแชร์
คอยก็มั่นใจอยู่ว่ามันตำรวจสามคนโมข้อกันมันต้องมีสามเนาะคือว่ามันสาม
ค่ะค่ะ
แม่นค่ะ
คนเลย
เออสามคนเห็นอยู่เป็น
ตัวท่อกันพร้อมได้นี่
ค่ะ
ตัวเท่ากัน
ตำรวจท่อกันนับมับเลย หัวกับหัวท่อกันมองมอไซค์เนาะท่อกันมับเลย
อืม อ๋อ
ค่ะ
หัวเพียงกัน
แต่ว่ามีสามมาเนาะ
หัวเพียงกัน
สามหาบ่
สามมาเนาะงวดนี้เนาะปู่เนาะ
คอยก็บอกว่าคอยคิดว่ามันถึงมันมีสามบ่
ค่ะ คิดว่ามีสามสว่างวันนี้เนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
อืม
แล้วมองมันออกมือตีง่ายๆตัว
ค่ะ
ตีง่ายๆเออ
ก็สิฝันอีกแล้วเนาะ
พ่อเฒ่านั่นเพิ่นมาหยังเนาะบัดเนาะ
ฮอดมื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิฝันง่าย
เพราะวน คนออกมาว่านี่คอยให้เพิ่นตีให้เรา ใช่ค่ายไหมเส้นค่ายเพิ่นตีให้เรา มาส่งกาแฟปันกินแน่ เราบอก
ปู่เคยฝันแม่นบ่คะ
เขาก็ว่า
ปู่เคยฝันแม่นบ่
ใครเติบเลย
บ่
เด้อ
เขาก็ว่าใครเติบเลย
โอ้บ่แม่
เขาว่าใครเติบเลย
แม่นบ่ โอ้ ฝันถูก
ลองเมืองของกับพันทั้งที่เราอะ
ฝันเรื่อยตัวนี้ล่ะตัวที่จะจับเป็นเลขดิ
เออ
ตำรวจมานี่ล่ะ
หมอ คันถ้าฟันใจที่แรกเป็นเลขกันก็ฟันก็ไป
อ๋อ ฝันที่แรกเป็นเลข
นี่แหละ
ก็สิฝันตัวนี้แล้วเนาะฝันตำรวจมานี่ล่ะเนาะ
เมื่อไรเอา มอเตอร์ไซค์ ตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์มาสามคน หัวเพ่งกันเรียกตัวทอกัน
ว่าเพียงกันโตท่อกัน
มันจะมาจับคนในไทยให้โลเอามา
อ๋อ
อยู่ในทางถือขวดเหล้าอยู่
เออ
ขวดเหล้าก็แตกครึ่งจังซี่ เขาก็เลยแล่นหนีเขา
มันตรงขาอะไรคนนี้
อืม ปู่เคยฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมแม่ออกว่าฝันน่ะเข้าท่าอยู่เด้ว่าซั่นเด้ คือถูกเรื่อยอยู่เด้ว่าซั่น
เอาตีเด็กบ่เป๋มันออกก็ตีง่ายง่ายตัว
คันฝันออกมาแม่นเป็นหยังติว่ากันเลขออกมาแม่นเป็นหยัง
เออเอาว่าตีแม่นไป เป๊ะๆเลยเจ้ามากินข้าวบ่เมื่อกี้
ผู้ใดมีโชคก็
พอให้กินข้าวนะ
ถูก
เอา4 โมงเช้านี่
แล้วเนาะ
บ่
ผู้ใดมีโชคก็ตีแม่นแล้วเนาะแม่เนาะ
เออ
ปูเอาอยู่บ่ปู
เอาเลยเนาะ
คันพวกนักซื้อเลขเขาเจ้าแปล
อันมันอันนี้ไม่ออก
ถูกเรื่อยค่ะ
บอกความจริงปันฟังคือเลขเบอร์นี่ กุศลผลบุญที่เขาสร้างมาแต่อดีตชาตินะเขาสร้างบุญสร้างกุศลมาแต่
อ๋อ ค่ะ
บ่แม่นโอ้ย คือคอยอยู่บ้านของกู อัน สามรอบมาสี่ขาให้อันปู เขาขอตัวนี้คอยฟ้าให้ง่ายคอยเขียนให้3113 353คอยเขียนให้อยู่ว่า
อืม
มันไม่มีใครซื้อสักคน
โอ้
มันพาให้ง่ายโหด
โอ้พาให้ง่ายเลยบ่เสีย
ให้ง่าย กลับไปก็โอ้ย31ก็ออกล่าง35ก็ออกบน
โอ
เฮ็ดจะง่าย้อยู่เพิ่นบ่ท่าเลย
ย <laughs> ให้เพิ่นเขียนให้ในเดือนปู่เขียนให้ได้เดือนเด้อให้ปู่เขียนให้กระดาษมา
เออ บ่
ให้ปู่เขียนให้นะ
บ่คนเขียนคนยำมาถูก
ย่านบ่ถูกเลย เขียนเลย
เขียนเอาก็ได้ตัวเนาะ
แต่ปู่เขียนง่ายๆก็ยังถูกเนาะ
หมอบ่มันยามมันคิวมันคิวอยู่ยามมันบ่คิวนะ
จักแล้วที่อาคิวเนาะ
ยามมันคิว
กระดาษให้ปู่เขียนให้ในพ่อ
น้ำเพิ่นก็มีอยู่นี่เด้
เจ้าเพิ่นสิได้เดิ
เอา
เจ้าเพิ่นสิได้เด้
เนาะ
ได้นำกันเด้
เขียนมันบ่แม่น
เดี๋ยวเบอร์โทรมาก็สิโทรหาดอกสิโทรหาให้เพิ่นโทรหา บ่เที่ยได้บุญเที่ยขาให้เก็บขาเนาะจักเส้นจักกระดูกให้หมอเส้นเพิ่นจับ หมออยู่สว่างทางมันงอนน่ะ
คอยเพิ่นอันนี้แม่พอไล่เพิ่นเจ็บขาเนี่ย เมียไปหาหมอดู
ค่ะแม่น
ไปหาหมอดูเบิ่ง
เจ็บขาไปหาหมอดูจั่งใด
ฟังโอ้ย
เงือดไหล
หมอว่าบ่ได้ดอกกระดูกปุ้นมันแล้วโอ้ยข่อยเลยเบิ่งมันไกลกระดูกน้อย
อย่าฟ้าวไปเชื่อหมอได้ไปหลายๆหมอซะก่อน กระดูกอาจสิบ่แม่นเส้นอาจสิบ่แม่นจังซี่นะอย่าฟ้าวฟันธงเฮาต้องเบิ่งหลายหมอเด้บ่เชื่อหมอเดียวบ่ได้เด้
คือว่าล่ะไป เบิ่งมันนี่นั่น
เดี๋ยวสิยาแก้ปวดมาให้หมออันหมอเทพผลิตอยู่สว่าง เพิ่นเฮ็ดยาฉีดน้ำไหลมื้อคืนเพิ่นมานวดให้มาฉีดให้ เช้าจังว่าได้มานี่น่ะจังซั่นก็แม่นบ่ได้มานี่นอนซมอยู่เรือนนั่นล่ะ
ปู่เขียนเบอร์เพิ่นนะผม
เพิ่นมียาแก้วินแก้เวียนแล้วก็ยาอันทาแล้วก็ยาฉีดตรงนี้ฉีดตรงไหล่เนาะปี๊ดๆน่ะมันเย็น
เออ
สาธุค่ะปู่ เขียนให้บ่ซื้อมันออกมา
เอ้า
เนาะ
บ่ซื้อก็สิบ่ซื้อตัวหาเอาแนวทางแค่ครับเพิ่น
เขียนเบอร์ผม
เขียน
เพิ่น
เลขบุญคือว่าน่ะ
เขียนเบอร์ผมนะ
เขียนเบอร์เนี่ย
เบอร์โทรนะ
เขียนให้บ่ได้
2442 3443 55 99ปู่เพิ่นเขียนให้กับมือเนาะเองได้พิจารณาเอาเด้อเจ้า
นี่ค่ะท่านผู้ชมปู่เพิ่นเขียนให้อ้าวมี55มี19 43 34 42 24อ้าวสองตัวหนึงตัวนี้นะ42 24 43 34 55แล้วก็19ปู่เขียน
น้ำหลายปานยากไม่อีกเนาะ
ปู่เพิ่นว่าเคยเขียนให้ถูกทั้งบนทั้งล่าง แล้วแต่บุญวาสนาเนาะค่ะปู่เขียนให้ซื่อๆก็บ่เอาผู้บ่มีดวง
อัน
ผู้บ่มีโชค
โอ้มีถูกมีดวง
เขียนให้ก็ว่าของ่ายโพดว่า
เบาคักส่วน
ขอเลขเนี่ยปู่เขียนให้ล่ะเขียนไปให้ล่ะเพิ่นบ่ซื้อ ก็สิบ่เสียตัวขอเลขเนี่ยปู่ก็เขียนให้เนาะ
ให้จดเบอร์โทรให้เพิ่นสิบ่ได้บ่
ครับครับเบอร์โทร
ค่ะท่านผู้ชม
โทรผม
พิจารณาเป็นแนวทางเนาะค่ะงวดวันที่1กรกฎาคม64เนาะค่ะเนาะ
โทรมาหา
บอกปู่เขียนให้เพิ่นก็เขียนให้ เนาะ1955โอ้ งามอยู่ ซื้อเด้อแม่เด้อ ล้างถ้วยอยู่นั่น <laughs> บอกแต่แม่ซื้อเจ้าของนี่บ่ซื้อ เอารวยๆไปนำกันมีตัวซื้ออยู่นี่ Jew แดงซื้อตัวนี้ เอารวยๆไปนำกันค่ะท่านผู้ชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ